ครับผมก็ เราเช็คสภาพร่างกายของนักกีฬานะครับ เมื่อเช้านี้ก็ สำหรับบางคนก็ส่งมาทำกายภาพมาให้ทำหมอตรวจนะครับ เมื่อกี้ล่าสุดก็ทัดดาวก็ให้มาเช็คเรื่องของมือนะครับ ว่ามีการบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน เราก็ได้รับคำตอบจากแพทย์แล้วว่าไม่เป็นอะไรมากหลายคนก็เช็คสภาพแล้วก็ไม่เป็นอะไรมาก ก็คิดว่าทุกคนก็สู้เต็มที่นะครับ ในการแข่งขันนะครับ
พรุ่งนี้จะมีโอกาส
ได้ลงได้ครับลงได้ครับเพราะแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วแต่ทำสเต็ปให้ดีกายภาพก็ทำให้ดีพรุ่งนี้เราก็ทำกายภาพกันอีก3วันนะครับ ก็ตัวสำคัญของเรานะครับ ก็ต้องเตรียมกันเต็มที่นะครับ
ครับวางแผนไว้ยัง
ค่ะตอนนี้ก็มันชานะคะ ชาทั้ง5นิ้วก็ไปทำกายภาพมาแล้วค่ะ ไปแช่คลอโรฟิล ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่มีอาการ
ก็ตอนนั้นก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่พอมาเล่นเมื่อวานมันมาโดนซ้ำอะค่ะ มันก็เลยเจ็บมากกว่าเดิมค่ะ ค่ะ ก็สู้เต็มที่ค่ะ ก็อยากชนะเข้ารอบ4ทีมค่ะ
ก็ อาการมันก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเอาออกตอนนี้หลังจากแข่งเสร็จอะถึงจะไปเอาออกเพราะว่าซึ่งมันเป็นมาตั้งแต่อยู่อาเซอร์แล้ว แต่ว่าที่ไปวันนี้คือไปเช็คดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าอาการมันไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้ามีก็อาจจะเล่นไม่ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยทุกอย่างปกติเล่นได้แน่นอนค่ะพรุ่งนี้
แล้วเป็น
มองเกมกับไต้หวันยังไงครับ
ก็เราก็ไม่ประมาทค่ะพวกเรา ดูวิดีโอดูเกมกันทุกวันยังไงเราก็ไม่ประมาทแน่นอน ถึงแม้ว่าไต้หวันจะเป็นรองแต่พวกเราก็เต็มที่ค่ะ
ก็พูดถึงอาการนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อทัวร์นาเมนต์นี้ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
แล้วสำหรับพี่ที่บนไว้ว่าจะเดินจากสนามกลับนี้เป็นถามแก้หรือยังคะ
ยังค่ะคือเราต้องรอให้แข่งเสร็จก่อนถึงจะไปทำเพราะว่าถ้าไปทำเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวร่างกายมันจะล้าเพราะว่ามันเดินไกล
แข่งเสร็จนี่คือจบทัวร์นาเมนต์ได้แชมป์
ค่ะ สาธุ ขอให้ได้ค่ะ <chuckles>
ฝากแฟนๆนิดนึงจ้ะ
ค่ะยังไงก็ขอให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเราจะพยายามทำเต็มที่อย่างน้อยๆก็ไม่เหรียญใดก็เหรียญหนึ่ง
อยู่ที่เขาว่า20,000ไม่ต้องไม่ต้องออนให้ไปแล้ว20,000แต่ไม่รู้
ไงบ้างครับ
ก็ทำกายภาพอยู่ทุกวันนะคะหลังแข่งเสร็จหลังซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าดีไหมดีขึ้นเยอะค่ะก็เคลื่อนไหวได้มากขึ้นคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาซ้อมได้แข่งได้
เป็นไงบ้างกับเจอไต้หวันกังวลไหมว่าเราจะทำได้ดี
ไม่กังวลนะคะเพราะว่าเมื่อวานนะยังกังวลอยู่นิดหน่อยว่าการเคลื่อนที่อะไรเงี้ยมันยังเจ็บๆอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ได้พักวันหนึ่ง save ร่างกายหนูคิดว่าพรุ่งนี้100%แน่นอนค่ะ
เจอไต้หวันเป็นไงคะสถิติการแพ้การชนะเราเป็นไงมองว่าไงบ้าง
ก็ ก็ช่วงหลังๆมาเราก็ชนะเขาตลอดนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทเขานะคะเราก็เล่นเต็มที่แล้วก็ทำหน้าที่ของเราทุกๆคนนะคะแต่ละหน้าที่มันก็ช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วหนูคิดว่าเราก็คงไม่ประมาทเขาอะค่ะคงซ้อมแล้วก็แข่งพรุ่งนี้ทำให้เต็มที่ ค่ะ
เงี้ย เราก็ต้องมีเหมือนกันทั้ง1ทั้ง5ทั้ง6เนี่ยเราต้องยืนไม่ตรงมันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ตำแหน่งตี back row เนี่ยถ้า3เมตรเราตี6ไม่ได้เราลดไป5ลดไป1บ้างอะไรอยู่ที่เรา ครับ ได้10 รอบ